คุณนิพิษนะคะมีการโพสต์ Facebook นะคะให้จับตาสิงเท่าค่ะใช้คำนี้นะคะคุณเฉลิมหรืออาเหลิมของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละค่ะชี้ว่าอาจจะถึงเวลาที่เดินมาจุดที่ศัตรูของศัตรูก็คือมิตรนั่นเองค่ะ
ครับในเรื่องนี้นะครับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับอดีตสสพัทลุงมีการโพสต์ Facebook ระบุนะครับว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรครับโดยนักปรัชญาเขากล่าวว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณจะรู้ว่าคุณจะถูกหักหลังมากขึ้นอย่าประมาทสิงเฒ่าอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผมนี่คือหมายถึงคุณนิพิฏฐ์นะครับ
ค่ะ
เคยถูกคุณเฉลิมอยู่บำรุงแจ้งความที่สน.แสมดำหนึ่งคดีและลูกชายคุณเฉลิมคนหนึ่งเคยฟ้องผมที่ศาลอาญาธนบุรีอีกหนึ่งคดีแต่คุณเฉลิมก็ให้ลูกชายถอนฟ้องผมไปเราก็สู้กันแบบนักการเมืองในอดีตที่ทำกันจบก็คือจบไม่บาดหมางอะไรกันครับแล้วก็
เมื่อเสือตัวหนึ่งนะคะคุณนิพิษบอกแบบนี้
ครับ ครับ
มายืนคำรามอยู่หน้าปากถ้ำที่สิงเท่าเนี่ยอย่างคุณเฉลิมเนี่ยเขาจำศีลอยู่มีหรือที่สิงเท่าอย่างคุณเฉลิมจะไม่กล้าออกมาจากถ้ำค่ะคุณเฉลิมเองเนี่ยก็รู้ว่าเสือตัวนั้นเนี่ยก่อนจะเดินมาถึงปากถ้ำเนี่ยได้มีการสร้างศัตรูลายทางไว้มากมายเลยเอหมายถึงใครนะ
อ่าต้องคิดเอาฮะ
และอาจจะถึงเวลาด้วยค่ะที่เดินมาถึงจุดที่ว่าศัตรูของศัตรูก็คือมิตรนะแล้วก็เป็นได้ค่ะ
มิตรฮะอ่า นี่คือ